สวัสดีครับ วันนี้นะครับ TKGARDEN นะครับผมก็นะครับเริ่มคลิปด้วยเจ้าต้นโคโลคาเซียนะครับ lemon lime gecko เนาะ ก็นะครับเป็นต้นที่ค่อนข้าง popular นะครับช่วงนี้ราคาไม่สูงมาก ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องก็คือวันนี้นะครับผมมีไอเดียนะครับการทำนะครับ Night Safari ในโรงเรือนนะครับซึ่งนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยเพราะว่าในโรงเรือนเนี่ยก็มีอะไรอัปเดต ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะผมเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันเลยนะฮะ ก็นี่นะครับก็จะเป็นเจ้าหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับนะฮะ เนปันตีสนะครับ มิรันดาเอ้ยไม่ใช่นะครับมิราบิลิสนะครับ X กับมิรันดาก็สวยกันไปอีกแบบนะครับออกหม้อออกอะไรกันก็ สวยดีนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าโรงเรือนกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะฮะ ก็นะฮะ บางคนบอกว่าผมเสียงเบาอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะฮะ ก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดช้าๆลงด้วยเพราะว่าบางคนบอกว่าผมพูดไม่ค่อยชัดนะฮะ ขอบคุณมากที่ตินะครับผม นี่นะฮะเราค่อยๆเดินเข้ามาเลย นะฮะก็จะเป็นเจ้าโคโลคาเซียนะครับ Nancy Revenge นะครับซึ่งตอนนี้ผมย้ายเข้ามาในโรงเรือนแล้วก็จะสีก็อาจจะซีดๆลงไปหน่อยไม่ค่อยจัดจ้านแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอ้โหได้จริงๆแล้วผมบอกเลยว่าได้ feel นะ ได้ feel ความเป็น Night Safari มากๆคือ เนี่ยดูดิ ดูกล้วยนะครับมูซ่านะฮะฟลอริดา Variegated นะฮะ นี่นะฮะสวยงามนะฮะเราก็จะย้อนขึ้นไปดูเฟิร์นกันหน่อยโอ้โห สวยไหมครับ ค่อยๆเลื่อนไป เข้าใจนะครับบางคนเนี่ยแบบหมายถึงว่าคนที่รักต้นไม้เหมือนผมเนี่ยเวลาได้ดูมันก็มีความสุขเนาะแบบดูไปเรื่อยนะแบบบางทีผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรหรอกแต่ว่าก็เข้าใจว่าแบบเวลาดูมันก็มีความสุขดีงั้นเดี๋ยวผมก็จะพาดูไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าหลายต้นก็เคยได้พูดไปแล้วอ่ะอย่างเจ้าโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับก็ออกใบใหม่เห็นไหม สวยงามไหม เนี่ยดูดีคือสวยมากนะครับตอนเด็กๆเขาก็จะออกด่างแบบด่างขาวปกติแต่พอแก่เนี่ยเราเห็นได้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอ่ะ เนี่ยดูดีก็จะเป็นด่างออกชมพูนะฮะทองทองสวยนะครับโรสโกลต้นนี้นะฮะดูด่างนี้ดิ สวยงามนะฮะแล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับ ออกเป็นสีเขียวเข้มเขียวอ่อนแล้วก็สีครีมนะครับสวยดี นะฮะดู สวยครับผม นะฮะแล้วก็มาถึงต้นนี้นะครับ เจ้าอโลคาเซียนะครับDragon Scale X กับเจ้า Flamingo นะครับอันนี้เป็นใบใหม่ครับผมแล้วต้องบอกว่าผมโชคดีมากคือ น้องเขาติดด่างด้วยโอ้โหพูดเป็นเล่นนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับผมจะบอกว่าต้นนี้นะครับไม่ได้ออกใบมานานมากเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้น้องเขานะฮะเขาก็งอแงกับผมนิดนึงออกแต่ดอกนะครับแต่ทุกวันเนี้ย ก็นะครับกลับมาแล้วนะฮะมีใบใหม่ สวยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับเจ้าคริสเตอรินัมนะครับได้ถูกย้ายลงมาข้างล่างแหละเพราะว่าน้องเขาใหญ่มากนี่ นะฮะเราก็เปลี่ยนกระถางให้เขานะฮะใหญ่จัดนะฮะ นี่นะครับขึ้นมาเราก็จะได้เจอกับเจ้าบีโกเนียมาคูลาต้านะฮะผมสวยมากนะครับต้นนี้ยาวอย่างนี้เลย นี่ครับมี2ยอด นะฮะเราก็จะค่อยๆเลื่อนกันไปอ่ะ นี่นะครับโศกนาฏกรรมนะฮะผมหักไปเรียบร้อยแล้วคือน่าเสียดายมากๆแต่ก็ช่วงนี้ไม่มีเวลานะครับเราก็ปล่อยเขาไปก่อน นะฮะก่อนจะไปดูไฮไลท์อะไรเนี่ยเราจะได้ลงมาดูพิงค์ก่อน นี่นะครับด่างสวยไหมพิงค์ต้นนี้นะฮะ ตอนแรกนะครับแม่เขาไม่ด่างเลยนะแต่พอเจอลูกนี่เป็นไงอ่ะอันนี้คือผมตัดข้อมานะก็รากติดดีแล้วครับจริงๆต้นนี้ตอนแรกที่ว่าจะปล่อยก็เดี๋ยวจะปล่อยนะครับขออนุญาตแยกกองก่อน นะฮะอ่ะเรากลับมาเลยดีกว่า เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นอะไรแวบๆนะฮะตัวใหม่อยู่ด้านหลังบีโกเนียนะครับผมจะพาเข้ามาเลย นี่นะฮะต้นใหม่ไฮไลท์ของเรานะฮะ แอนทูเรียมวิชไอครับผมหรือเจ้าคิงแอนทูเรียมนั่นเอง ตัวนี้นะครับราชาบ้านผมนะฮะผมต้องบอกว่าเขาเป็นราชาจริงๆได้มาใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็หมายถึงไซส์ต้นนะฮะค่อนข้างใหญ่เลยเพราะว่าปกติขายกันต้นนิดเดียวนะฮะแต่ผมก็ได้มาต้นค่อนข้างใหญ่ นะฮะมีสแฟกนัมสแฟกนุมอะไรนะฮะสแฟกนัมมอสนะเรียบร้อยนะฮะผมสวยงามนะครับสำหรับเจ้าต้นนี้ให้ดูรอบๆครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นใบนะฮะโอเค ทีนี้เราก็ค่อยเดินเข้าไปนะฮะผม ทีนี้เราก็ค่อยๆเดินทีนี้มันจะรกๆนิดนึงครับผมจะให้ดูทาง เนี่ยมันก็จะไม่ค่อย work ครับเราก็ค่อยๆเดิน ทีนี้นะฮะเราก็จะมาเจอเจ้าแก้วสารพัดนึกเจ้าเก่านะฮะจำไม่ได้ว่านี้ใบใหม่นะฮะว่าเคยลงคลิปไปหรือยังแต่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะฮะเจ้าซิบรีน่านะครับไม่รู้ว่าติดโรคหรืออะไรนะครับใคร รู้ก็ ฝากหน่อยนะฮะโอเค นะฮะเราก็จะลงไปเจอเจ้า Dragon Scale นี่นะฮะ จริงๆผมก็ว่าเป็นไอเดียที่ดีนะมานั่งทำ Night Safari ในโรงเรือนเนี่ยผมว่ามันเจ๋งดีนะดูดิมันมีความแบบ exotic มากขึ้นเยอะเลยนะแบบถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ย นะฮะเราก็เจอเจ้าไฟเด็กด่างอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคสวยงามนะฮะแล้วก็ไฟเด็กธรรมดาเนาะ แล้วเราก็จะได้มาเจอเจ้ากรอลิซัมนะฮะผมกอริโอซัมนะฮะเป็น ก้านแบนนะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นก้านแบน แต่ว่าลายจัดจ้านได้ใจเนาะ ซึ่งก็สวยดีนะครับใบใหญ่นะครับเทียบกับมือเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะมาเจอเจ้าแอนทูเรียมรีเกลนะฮะ เจ้าใบนี้ใหญ่มากนะฮะใหญ่สุดๆนะฮะใบก็ถ้าเทียบกับมือผมก็มือผมเล็กเลยนะ แล้วก็เขาเพิ่งกำลังออกใบใหม่ครับผมสวยงามไหม โอ้โหสวยนะครับแถมออกดอกด้วยคือแบบสมบูรณ์มากนะฮะ นี่นะครับเราก็จะขึ้นมาเจอเจ้า ฟิโลเดนดรอนนะฮะเวอรูโคซัมเอ็กกับเมลาโนไครซัมนะครับหลังจากได้ขึ้นหลักนะครับผมก็เลยหลักไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง นี่นะครับผมขึ้นเลยไปแล้วเลยหลักไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าพอขึ้นหลักแล้วเนี่ยเขาใบใหญ่ขึ้นมากนะครับแล้วก็สวยขึ้นมากๆนะฮะต่อไปเราก็จะไปเจอเจ้าพาไลโซเจ้าเก่านะครับใบใหญ่มากนะฮะอันนี้อาจจะดูเล็กๆแต่ว่าจริงๆคือ เนี่ยครับมือผมแค่นี้แล้วคือโอ้โหสวยเนาะ แล้วก็เดินเข้าไปครับค่อยๆเดินเข้าไปอ่ะก่อนจะอะไรเดี๋ยวเรามาเจอโต๊ะนี้กันหน่อย โอ้โหนี่นะครับ Decipiens นะครับผม Decipiens ใบใหม่ครับสวยดีแล้วก็จะมีเจ้า Heterophylla เนาะ Heterophylla นี่ มีอยู่ใบเดียวเลยครับผมสวยดีแล้วก็จะเจอเจ้า Anthurium Black Velvet นะฮะ อันนี้คือเขาเพิ่งออกใบใหม่เลยนะ ผมจะให้ดู โอ้ไม่ค่อยโฟกัสเนาะขอโทษทีนะฮะ แล้วก็นี่นะครับมันเจอเจ้า Alocasia azlanii นะครับผมแดงเดือดนะครับต้นนี้ สวยงามเนาะแดงเดือดเลย ก็จะมี Black Velvet ต้นเล็กๆครับไม่มีอะไรแล้วก็ Nebula ปกติครับ ก่อนนะฮะเราก็จะเดินเข้ามาดูเจ้าดงจงอางของผม บางคนชอบเก็บจงอางครับเนื่องจากราคาไม่สูงแล้วก็ฟอร์มมีหลายประเภทมาก ดูอย่างอันนี้นะครับสวย เป็นยังไงครับผมสวยไหม นี่นะครับมาเจอนี่ดูใบใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มาเรื่อยๆครับเจอมาปุ๊บปุ๊บเข้าไปข้างใน ค่อยๆดูค่อยๆดูครับนี่สวยไหม สวยมากนะฮะ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้อไม้ใหม่อะไรหรอกครับ เดี๋ยวเราให้ดูน้อง White Princess กันหน่อย นี่นะครับ มีทั้งด่างชมพูแล้วก็ด่างขาวอยู่ในใบเดียวกันเลย สวยมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าต่อไปข้างในนะฮะ ก็จะมาเจอเจ้า Pink Princess นะฮะ เป็นต้นแม่ของเจ้าต้นตอ2ต้นนั้นนะฮะ ก็สวยดีนะครับผมเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าเขาแตกออกมาจาก กอข้างๆเนาะ เพราะว่านี้คือรอยตัดของผม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเจ้าฟิโล 69686 นะฮะ สวยไหม ช่วงนี้ก็นะฮะ มีฝุ่นเยอะเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ทำไมนะ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็นะฮะ แอนทูเรียมซิรินะฮะ สวยนะฮะ เป็นลูกผสมของเจ้า Radicans กับ Desleleri เหรอ อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ นะฮะ ก็ มาดูวิเลนารัมได้นิดหนึ่งครับ คลิปก็ 10 นาทีแล้วครับ แต่ว่าก็ พาเดินเรื่อยๆครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็น Night Safari ที่มันแบบมันดูหลายๆอย่างดู exotic ขึ้นอะเนี่ยดูดิ นี่คาริเนเวียมนะฮะ จากฮอลแลนด์สวย นะฮะ แล้วก็จะมีเจ้ากิกาสนะครับ เพิ่งตัดไป นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า ยอดแทงมาแล้วตาข้างเนาะ นี่นะครับผมกอริซัมเหี่ยวนะฮะ สีเหลืองส้มๆก็แคโรทีนอยด์เนาะ เดี๋ยวให้ดูคิงวิชยาอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็น narrow form นะครับ ตอนโตก็จะสวยมาก สวยจริงๆนะฮะ ต้องบอกว่าผมก็ชอบเขามาก นะ วิชยาต้นนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้จริงๆ ก็นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับ คลิป Night Safari ของผมเนี่ย ดูดิ คือถ้าเกิดแบบไม่เข้าใกล้ต้นไม้คือจะไม่เห็นเลยนะ มันแต่แบบพอเข้าปุ๊บมันจะดู exotic ขึ้นมาทันทีดูดิ นะฮะ ก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะฮะ ก็ ลองดูครับ ลองเป็นแนวใหม่ดูเดินสวนตอนคืนนะสวยดีถูกปะ ก็ครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตจบเลย